ASICS จัดงาน ASICS Autumn Winter 2022 Regional Brand Day เผยโฉมคอลเลกชันใหม่ที่ครอบคลุมหลากหลายประเภทกีฬาและไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นสายวิ่ง สายกีฬาบนคอร์ตสายแฟชั่นและ sport style รวมถึงเสื้อผ้า งานนี้จัดเต็มทั้งรองเท้ากีฬา sneaker และเสื้อผ้า ทั้งยังมาพร้อมด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีล่าสุด เพื่อยกระดับประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย และพบกับ ASICS Brand Ambassador และนักกีฬาจากทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มาร่วมสร้างสีสันภายในงาน ไม่ว่าจะเป็น brand ambassador จาก ASICS ประเทศไทย เต้ยพงศกร อินสาริน เหน่งสรัน บุ๋มระวีวิทย์ ฟลุกพงศพัฒน์อีกทั้งเหล่านักแสดงดาวรุ่งในฐานะ brand ambassador จาก ASICS ประเทศสิงคโปร์ด้วยครับ
อันนี้ก็เป็นคอลเลกชัน ASICS นะครับ ในครึ่งปีหลังนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Autumn Winter 2022 Regional Brand Day
ใช่ครับ ครับ ใช่ เป็นคอลเลกชันที่กำลังจะเปิดตัว แล้วก็เร็วๆนี้ก็กำลังจะเปิดครับ
คอลเลคชันนี้เป็นไงบ้างฮะมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตยังไงฮะ
เอามันมีหลายแบบครับ อย่างของผมเองก็จะเป็นพวก running จะเป็นแบบสไตล์ running ฝั่งทางอินกับ เหน่งก็จะเป็นพวกแบบ sport style ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ก็เป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้น
ใช่ครับ
อาจจะไม่ได้ออกกำลังกายโดยตรงก็สามารถใส่ใน everyday ได้
ใช่ครับ ผมก็จะมีดีไซน์ที่มากขึ้น แล้วก็มีคาร์บอน มีการวางตัวใหม่มากขึ้นทำให้พื้นมัน มีความแน่นมากขึ้น ไม่ยวบจนเกินไป แล้วก็มีความดีดเด้งมากขึ้นครับ
การ match ระหว่างสปอร์ตกับไลฟ์สไตล์เข้าด้วยกันเนี่ยมันทำให้เราตอบโจทย์การใช้ชีวิตมากขึ้นไหมเต้ย
ตอบโจทย์การใช้ชีวิตมากขึ้นไหม
จริงๆก็ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็มันเป็นแบบรองเท้าแบบที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือ เดินก็ดีด้วยแล้วก็แบบมันตอนนี้มีแบบเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้แบบสวยๆเยอะมากรุ่นใหม่ๆอะครับ
สำหรับคอลเลคชันนี้มันเป็นไงฮะสีสันอะไรเงี้ยมันโอเคไหมฮะสำหรับคุณชาวเอเชียอะไรเงี้ย
ก็ต้องบอกว่าหลากหลายมากขึ้นครับ แล้วก็จะมี collaboration กับดีไซเนอร์ดังอย่างพี่โก้หรือว่า Andersson Bell ด้วยก็เป็นแฟนคลับอยู่แล้วก็ดีใจแล้วก็คิดว่าน่าจะถูกใจทุกเพศทุกวัยมากขึ้นเนาะ
ใช่ใช่
มีชอบอะไรเป็นพิเศษไหม ที่แบบเราเล็งแล้วแบบโอเคเนี่ยน่าจะเหมือนกับเราอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมันเข้าได้ทุกสไตล์เลยนะผมว่าใน sport style เราใส่เดินเล่นใส่ไปเล่นกีฬาก็ได้ คือมันไม่ใช่มีแค่นี้มันมีในเรื่องของรองเท้าใส่ไป camping ใส่ไป วิ่ง trail ด้วยก็มีแล้วก็มีในเรื่องของวอลเลย์บอลแล้วก็มี แบดมินตันเทนนิสด้วยครับ
เรียกว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ทุกคน ที่ชื่นชอบรองเท้าสไตล์นี้ด้วย
ใช่ครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยด้วยครับ
โอเคต้องให้ฝากเลยแล้วกันสำหรับคอลเลคชันนี้
ฝากไหม ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ อยากได้สนใจรองเท้าที่เหมาะกับรองเท้าเราเราสามารถเข้ามาเลือกดูได้นะครับที่ช็อป ASICS นะครับทั่วประเทศเลย มาเลือกรองเท้าที่เหมาะกับเรามาทำให้เราสุขภาพดีขึ้นด้วยครับ แล้วก็ไม่เสียบุคลิกด้วยในการใส่รองเท้าครับ
เต้ย